อ๋อชื่อ
อะไรกันหำกัน
อ๋อ no
ข้ามไปยังไงลูก
no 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 no
นะ เปิดเข้ากล้องใหญ่ดีเลยปะเนี่ย
ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะ เอ้าทำไมเจมมาไปยังวะ เดิน4 คูณ 100เลยว่ะ เฮ้ยดึงใจเพิ่มใจเพิ่มไปไหนโอ้ดู
เพิ่มหนีแล้ว
โอ้โนมาหาโนมาหาแล้วพี่มาหาแล้ว
เพิ่มหนีหนูไปแล้ว หนูรักน้อง หนูรักของหนู
โอ้ นี่ครับที่ว่าทำไมไม่อยากใส่เหล็กน้อยๆเฮ้ยเฮ้ยสิงไปดิสิง
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
ตกสายเลย
หงายท้องแอปเลยลูก ถ้าตัวเท่าชื่นมันโดดไปแท้ว่าไหม
โดดแน่ไอ้ใช่ชื่อนี้ข้ามได้เลย นะครับโดดไปเลยนะครับ
เอาเจลำพูนห้าว โซ่ไปขึ้นเจแล้วเจพาวิ่งลงเลย
อ๋อนี่ <laughs> ลงมาใช่ไหม
ลงเลยไม่ขี่แล้วไม่ขี่แล้ว ลง
ไปแล้วครับไปแล้ว เฮ้ยดูโหรักกันมากเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ดู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
น้อง น้องคิดถึงน้อง น้องคิดถึงน้อง น้องคิดถึงน้องเหรอลูก
น้องจ๋า
โอ้ย น้องคิดถึงน้องเหรอลูก โอ้ย น้องคิดถึงน้องเหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหชื่นเตะว่ะ
โอ้โห ตากระเด็น
ชื่นเตะน้องว่ะ ช่วยได้คนไปขุดหลุมลึกอะไรลูก
เราคุยได้อีกนะ มันคือไฟ เจ้า
<coughs> ฝุ่นเยอะเหลือเกิน ใส่หัวบัวย่างบ่
เป็นอย่าง จะเข้ามาหากัน
เฮ้ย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 
มาหาลูก
เฮ้ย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  เอาเตะเอาชื่อมันจะเอาไหมลูก
เพิ่มไม่สนใจหนูเลย น้องเพิ่มสนใจแต่คนนะหนูจะเล่นกับน้องเพิ่ม
อยากโดด
เป็นตา
ฮะ
ตา
บัวได้
ปากขาวมากเลย
เสื้อคอใหม่นะ
ตาขาว
บัว ไอ้โนไอ้ใจ ชื่นพ่อนะลูก บัวได้เสื้อคอใหม่ของใคร มีบัวนะไม่ค่อยสวิสวัสดหมานะ ที่เหลือก็สวิสวัสดมาหมดเลย ชื่นมาด้วย ถ่ายวิดีโอไว้ มันไม่ชัดอ่ะ เห็นแต่มันไม่ถึงเลยอ่ะ เอาอะไรเนี่ย คนนี้ก็อะไรเขาเนี่ย ขุดดิน ให้รถไถมา เช็ดคาดดินแล้วไถออก ระดับดินอยู่ปกติ โอ้ยไปเตะน้องไง ชื่อน่ะ หัวถ่ายหัว ถ่ายก่อน โอ้ย แต่ละตัวนี่เนาะ เอาโน่ไปน้องบอก ปิดเดี๋ยว ไปให้บัวกันไปไป สู้ไปเปล่า ไปไหม มาครับมา โอ้เสียงกระดิ่งใหม่ดังดีแท้วะ อะไรเอมมี่ โอ้แม่เจ้าเอมมี่รับซองใช่ไหมเนาะ ชื่อเขาไหม เป็นการตลอดเอมมี่ โอ้โหสมุนเต็มเลย เฮ้ยรำคาญหมาวะ โอ้ย รำคาญหมาไอ้นี่วะ
เตะเลย <laughs> บอกว่าลิงเกาะขา อย่ามาจับ
จับนมเน่ จับนมเน่
อย่ามาชูน
จับนมเน่
อย่ามาป้าย นี่แน่สะบัด
จับปอกคอเน่
สะบัด โกรธ อย่ามาทัชบัวนะพ่อ
จับนมเน่
แข่งก่อน ควานสองคนเลยนะคะ คิดดูว่า เพจของเรา
ทำไมไม่อยู่อ้วนอย่างเหรอ ออกแบบออกข้างเลยนะ
ขนเฉยๆ
เหรอ เฮ้ยค่อยๆหน่อยเฮ้ย หาวแท้
ซ้ายขวา ซ้ายขวาลูก
ไปควานโอ้โห กลับบาทหนึ่ง
มาอยู่กับแม่ มา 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 นี่มา หนีกลับบ้านไปแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไปฝั่งนู้นเลย
ดู
มีตั้ง แต่ดากบัวนะฮะ เดี๋ยวกี้เห็นดากโนเฮ้ย ของขึ้นต่อไป
เดี๋ยวการวิ่งมา
ไหน
สีจี้จี้จี้สีจี้จี้สวย
ไหน มาตูมา
สวย
ตูมลูกตูม ไปไหนน่ะ ตูม ไปเอากระดิ่งใครมาใส่ใหม่เท่เลย อะ เฮ้ยงูออกลูกวะ
ออกสดๆร้อนๆ
เอาสดร้อนๆเลย
อุ้ยตัวเล็กกระจิ้นลิ้นเลยบัวเห็นลูกบัวไหมเนี่ยไม่ใช่ขึ้นมาหรอ
ดูว่า
บัวเดินเหมือนพ่อเลย
เดี๋ยวเราจะติดตามชมในตอนต่อไป
เนี่ยบัวเดินเหมือนพ่อ
บัวเดินกลับบ้านสวัสดีครับ